ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม <laughs> คือว่าฮัลโหลเลยค่ะ
ใน การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนะฮะยุทธศาสตร์ของสหประชาชาติที่
ขอแบบว่า
มีอยู่ 17 เป้าหมายนะครับ
จากให้กับทุกคนด้วยที่ตา
นี่คือทั่วประเทศมีอันนี้แต่ลาวเนี่ยมีเป้าหมายที่ 18ด้วย
จะร้องเพลงชื่อว่าเพลง กดหัวใจให้เธอคนเดียวค่ะ
ซึ่งก็คือการเก็บกู้ระเบิดนี่แหละในขณะที่ประเทศอื่นไม่ได้มีเยอะเหมือนเราเพราะฉะนั้น
ใจ สองใจ แอบมีใครฉันไม่
ก็เลยเป็นความชอบธรรมที่เราจะออกอันนี้มาเตือนว่า
เคย แต่รักเดียว
อย่าทุรนทุราย
มีแต่เธอและใช่
อย่าทุรนทุรายฉันเนี่ยทุกข์ระทมมาขนาดนี้แล้วยังอยากจะเป็นปึก
เล ย ให้เฉยเมยเพื่อเธอฉันทำไม
นะ ฟังเถิด
เป็น
เดี๋ยวฟังต่อในช่วงหน้าอีกนิดนึงอยากจะรู้ว่าพื้นที่ไหนของในลาวค่ะอาจารย์ที่ยังมีเจ้าบองหีเนี่ยมันยังฝังตัวอยู่มันยังไม่แตกเยอะที่สุด
อยู่ฉัน เติม บอกรักเธอไม่เคยเว้น วัน ที่สองเรา
ครับใช่ครับ
ค่ะในช่วงหน้าต่อนนี้พักก่อนสักครู่นึงแล้วก็ช่วงหน้ามาคุยเรื่อง
อยู ห่างกัน มีบางครั้งที่ฉันเจอใครมากมา
บองหีค่ะว่ามันมี ที่ไหนที่สุดมากที่สุดในลาวแล้วก็
ย
ในช่วงของวัฒนธรรมด้วยค่ะ
แต่ ไม่เคยเปลี่ยนใจฉันได้
เชิญครับ
เพราะความรักมีเธอนั้นคือคนสุดท้าย
100.5 คืบหน้าข่าว อัปเดต ช่วงทั่วไทยอาเซียน
ถึงจะเจอคนสวยเพียงใด ฉันไม่เคยไปกดหัวใจ ต่อยหน้าจะใส่หุ่นแป๊ะแต่ง
คุณกำลังฟังคลื่นข่าว MCOT News FM 100.5 รู้ทัน
โชว์ตรงหน้ากันไม่หวั่นไหว
รู้ลึก
ดาวติดต่อไฟใสงามงาม
รู้จริง สิ่งที่เป็นข่าว
ฉันเตือนผ่านไม่เคยตามดู ก็ต้องรักเชื่อใจความรักแท้นั้นคือใคร แต่เธอได้ไงที่ฉันรักคนเดียว วันที่สองเราอยู่ห่างกัน แม้มีบางครั้งที่ฉันเจอใครมากมาย แต่ไม่เคยเปลี่ยนใจฉันได้ เพราะความรักที่เธอนั้นคือคนสุดท้าย โอ้ถึงจะเจอคนสวยเพียงใด ฉันไม่เคยไปกดหัวใจ ต่อยหน้าจะใส่หุ่นเป๊ะเต้นโชว์ตรงหน้าก็ไม่หวั่นไหว
เวลา 20 นาฬิกา
ดาวติ๊กตอกไว้ใส่งามงามฉันเดินผ่านไม่เคยตามดู
สถานีวิทยุอสมท เครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวในพระราชสำนัก
ก็ต้องรักเชื่อใจความรักแท้นั้นคือใคร แต่เธอได้ไงที่ฉันรักคนเด
ในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคมพุทธศักราช 2566 สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการ
ียว ถึงจะเจอคนสวยเพียงใด
เพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยี
ฉันไม่เคยไปกดหัวใจ
ในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนจังหวัดสุโขทัย
ต่อยหน้าจะใส่หุ่นเป๊ะแต่โชว์ตรงหน้ากันไม่หวั่นไหว
วันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายธานีพนานิช
ดาวติดต่อไว้ใส่งามงาม ฉันเรื่องผ่านไม่เคยตามดู
รองประธานฝ่ายนิเทศสัมพันธ์สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์
ก็ต้องรักเชื่อใจความรักแท้นั้นคือใคร
เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการ
แต่เธอได้ไงที่ฉัน
เพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยี
รักคนเดียว
ในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชน
แต่เธอได้ไงที่ฉันรักคนเดีย
ณโรงแรมสุโขทัยเฟรเซอร์รีสอร์ทแอนด์สปา
ว
อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย ภายใต้แผนยุทธศาสตร์โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน
<laughs>
ซึ่งดำเนินงานตั้งแต่ปี 2560 จากการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เออ ขอให้ท่านด้วยและ
ภายใต้ด่านสุขภาพหนึ่งเดียว
ความสุขมากๆค่ะบ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้มีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทย
ค่ะ
ครั้งนี้คณะสัตวแพทยศาสตร์และคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
วันนี้ขอเพลงนี้ฝากเพลงกดหัวใจให้เธอคนเดียวนะคะ
ได้จัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้
ก็ อา ตอน
และการถ่ายทอดเทคโนโลยี
ถ่ายด้วย <laughs> ฮัลโหลจ้า
น้อมนำทฤษฎีและการฝึกปฏิบัติด้านการจัดการโรคพิษสุนัขบ้า
วันนี้ ขอด้วยค่ะได้อย่างไร
การเปลี่ยนความคิดเห็น
แล้วว่าคิดเห็นด้วยเนาะ
แลกเปลี่ยนความรู้ให้แก่เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์
ดูเพื่อนๆกันเลยจ้า
เจ้าหน้าที่สาธารณสุข
แปลว่าขอให้โชคดีได้ไลฟ์
ผู้ฝึกสอนสุขศึกษา
ชัดด้วย
อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม
นะ ขอให้รับก่อนทุกท่าน
และตัวแทนชุมชน
มีความจำเป็นได้ว่ามากขึ้น
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์
เอา ทำไมไม่ทำทำไมไม่ทำบ้างอ่ะคือแสดง
วันนี้พลเรือเอกพงเทพเห็นเวชองคมนตรี
มีความด้วยว่าใช้ เพราะประมาณเนี้ยคือจะเป็นนักร้องไหมเป็นยูทูบเบอร์ประมาณเนี้ย
ประธานกรรมการ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์
อยู่ใกล้กรุงเทพแล้วก็ประมาณเนี้ย
ตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
ก็มีความหมายได้อะไรเนี่ย
57 อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์
คือว่าพรุ่งนี้ไปเรียนมหาลัยแล้วใส่ชุดนักศึกษา
เป็นโรงเรียนสหศึกษา แบบครูประจำ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนจัดการศึกษาภาคบังคับให้แก่เด็กด้อยโอกาส
ซึ่ง แล้วก็มีความหมายอย่างไร แล้วนอกจากนี้ ก็คือมีความรักแท้
ซึ่งเป็นชาวไทยพื้นราบและชาวไทยภูเขาตอนเหนือ
ตอบแทนกันด้วย มันไม่ได้เรื่องง่ายๆ
ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์
แต่เรื่องยากกันเนาะ หรือว่า
จังหวัดพิจิตรและจังหวัดชัยภูมิ
มันจะมั่นใจ
เน้นการมีส่วนร่วมของครูผู้ปกครอง
คนดูติดตามมาเยอะๆ YouTube เนี่ย
และชุมชนท้องถิ่น
ว่าให้กำลังดี
ในการจัดทำปรับปรุงหลักสูตรสำหรับศึกษาทั้งแบบหนึ่งสาระ
แล้ว <laughs> กำลังใจกับหน่อยได้ไหมอ่ะได้
และจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียน
นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
มุ่งเน้นการฝึกวิชาชีพที่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
แต่ว่า
โดยลงมือปฏิบัติจริง
มันไม่ได้อะไรเลยคือ
สามารถพึ่งพาตนเองทำงานร่วมกับผู้อื่นได้
ว่าจริง <laughs> แต่ว่าจะได้อย่างไรแต่ว่าจะได้
นอกจากนี้โรงเรียนยังส่งเสริมนักเรียนให้มีพัฒนาการทางร่างกายที่แข็งแรง
ถ้าแข็งแรงก็ไม่บอกด้านล่างอีกแล้วอ่ะ
ด้วยการสนับสนุนการฝึกทักษะกีฬาประเภทต่างๆจนสามารถเข้าร่วมการแข่งขัน
คือ ใจ ด้วยจ้า
และได้รับรางวัลทั้งในระดับภูมิภาค
แต่ว่ามันไม่มีอะไรคือเกิดว่าหลาย
และในระดับประเทศ ปี 2565
ท่านด้วยคือ เยอะ
สมาคมรักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทย
จ้าได้ขอให้โชคดี
มีเป้าหมายให้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์เข้าร่วมการแข่งขันรักบี้ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จึงได้เริ่มฝึกทักษะกีฬารักบี้ฟุตบอลให้แก่นักเรียนเพื่อเข้าร่วมรายการและพัฒนาต่อยอด
โทษนะคะ
เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติต่อไป
เลยว่าจะอะไรนะ เอ๊ะ <laughs> ขอด้วยนะเอาบ๊ายบายจ้าขอบคุณนะค่ะ
จบข่าวในพระราชสำนัก
ถ้ามีคนด้วยว่า เรียกว่า อะไรอีกเนี่ย ว่าขอที่นี่ไงคือจำ
คิดต่างเห็นต่าง
คิดต่างเห็นต่างโดยไม่ใช้อารมณ์
ไม่ได้แล้วเหรอ เอาอะ
คิดต่างเห็นต่างบนพื้นฐาน้ของสิทธิเสรี
ไม่ใช่อะไรก็ได อะ
ไม่เกินสิทธิเสรีภาพที่มีและไม่ล้ำสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น
<laughs> คือแต่งกายชุดนักศึกษาได้แล้วนะ จะบอกไว้ อ่า ตีกันหน่อยสิ ว่า เอาคือ เกิดอะไรขึ้น
ต่อไปนี้สถานีวิทยุอสมทเสนอข่าวจากสำนักข่าว
ค่ะ ได้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ปมขัดแย้งผลประโยชน์วัดบางคลาน ผู้ว่าพิจิตรสั่งวางแผนใหม่นำตัวเจ้าอาวาสเข้าวัดให้ได้ จากเหตุการณ์ปฏิบัติการทวงคืนวัดให้กับเจ้าอาวาสวัดหิรัญญารามหรือวัดบาง